สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับพี่วาโยยามเย็นค่ะ แต่คลิปนี้อาจจะโหลดได้ตอนกลางคืนเพราะว่า Wi-Fi ไม่มีเนาะและเน็ตก็ไม่ได้เติมด้วยหรือจะเติมเน็ตโหลดดีนะ ก็วันนี้มากินมาชวนชิมแบบเบาๆนะคะ ลาบเมืองเจ้า มันน้อยค่ะ คือวันนี้ลงครัวทำกระเพาะปลาก็คือ อาหารมื้อแรกอ่ะพี่ก็ไม่ปลื้มนะกับกระเพาะปลา ลาบเมืองเจ้าอุ้ย ลาบเมืองนี่กินกับสตอได้ก่อน มาโจมาชิมลาบ นะเก่งชิมลาบอ่ะ ถ้าเวฟร้อนๆน่าจะอร่อย นี่ก็อร่อยแล้ว ไม่ได้เลย
อ้าว ปล่อยคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ มาแจม ลาบเหนือ
ทำไมกินไม่หมดหรอก ถึงกระเพาะปลามันก็ได้อะ แต่มันเหมาะกับการมื้อแรกที่ตื่นมาไง ก็เลยเลือกที่จะซื้อ
เวลากินนี่ต้องมีผักด้วยนะ มันจะแบบ กินแล้วมันจะแซ่บ
ผักงอมาก เสียงใครเนี่ย กินกับสตอได้บ้างเนี่ย เข้ามา
ไม่รู้ว่า น่าได้อยู่มั้ง
พอดีเอามา คืนนี้ถ้าไม่พลาดอะไรว่าจะทำไอ้นี่ เครื่องแกงปลาอินทรีใส่สตอ ลองดูเหนือใต้ผสมผสานกัน เข้ากันอยู่นะ
แต่มาเมื่อคืนอะ อาลี่ออร่าหรอกเนาะ ออร่ามาเลยอะ แต่โบเขาก็ คือเขาก็ไม่ตก
อืม
จริงๆเขาโหลดสามคนไม่ต้องมีคำถามหรอกอีดอก ไม่มีผลนะ สงสารเด็กที่ตอบดี
มึงเชื่อสิมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตอบคำถามดี แต่
ไม่สวยนั่นไงก็
ไม่สวย ก็เหมือนใบหม่อนไง
ไม่ต้องเอาดีกว่าคำถามอ่ะ
ก็จะโดน ก็จะโดนแบบเหมือนใบหม่อนว่าใบหม่อนไม่ใช่คนสวยนะแต่ใบหม่อนเป็นคนที่ ตอบคำถามดีและสู้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีกระแสอีก
ไม่งั้นก็ ข้างหลังเลยจบเปิดคำถามให้มาเลยแล้วก็นึกเอานะคะ
งู อืม
จะได้แบบ
อันยองนี่ แต่มันเด็กม.4 เลยอ่ะ